สวัสดีครับ ปู่ทรพาเที่ยว ได้ข่าว มีงานฝังลูกนิมิต วัดวังกระทุ่มตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี จะมีงานฝังลูกนิมิตวันที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 นะ พอได้ทราบข่าวก็ ช่วงตี 4ก็ มานั่งสมาธินะครับ ก็มีความรู้สึกนะความรู้สึกนะครับ หรืออาจจะเป็นการมโนไปก็ได้นะครับผม ว่าเหมือน มีพญานาค บอกให้ไป ประชาสัมพันธ์งานฝังลูกนิมิตให้หน่อย เราก็ จะตามไปดูนะครับมีจริงหรือไม่ ไปก็ไม่ได้หวังไปเห็นพญานาคครับมันคง ไม่มีเห็นกันง่ายๆนะครับผมหรือมีหรือไม่มีก็ไม่รู้ มันอาจจะเป็นการมโนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมวัดนี้ผมก็ ไม่ ค่อยได้ไปสัมผัสนะครับ อยู่ไกลจากบ้านพอสมควร อยู่กันคนละอำเภอนะ เดี๋ยวจะไปดูว่า จะมี พญานาคหรือเปล่า จะเห็นเป็นยังไงต้องติดตามไปดูนะครับผม ขณะไป แวะถ่ายทานตะวันแถวบ้านชอนสารเดชทางผ่านนิดนึงนะครับผม ขอไปนะจะเป็นแนวตั้งนะครับ ทานตะวันสวยงามเลยแถวลพบุรีทานตะวันเยอะนะ ทานตะวันกำลังเต้นระบำ นี้ผม ถ่ายทานตะวันเสร็จแล้วผมก็จะ เดินทางไปที่วัด วังกระทุ่มต่อ แล้วไปขึ้นถนนสายพหลโยธินนะ ช่วงระหว่างอำเภอหนองม่วงกับ อำเภอโคกสำโรงนะ วัดจะอยู่ห่างจาก อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ไปตามถนนพหลโยธินทางเหนือนะที่จะไป นครสวรรค์ชัยนาทนะ ประมาณ5 กิโลนะ ถึงวัดจากโคกสำโรง ผมมาถึง หน้าวัดแล้วฮะ ด้านข้างวัดนะ นู่นถนนพหลโยธิน นี่ผมจะเข้าทางด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะมีซุ้ม ประตู ประกาศงานวัดวังกระทุ่มนะ ภายในวัดจะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะวัดนี้จะมีการปฏิบัตินะ ไปทางวัดกำลังเตรียมงานนะครับผม นี่คือ อุโบสถนะครับสองชั้นสองชั้น สองชั้นนะครับผม นี่คือความสวยงามของอุโบสถของวัดวังกระทุ่มนะฮะ สองชั้น ตรงนี้จะเป็น โพเงินโพทองนะ เดี๋ยวผมจะติดตาม มาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันงาน ภายในวัดงานนะครับผม นี่คือบันไดหน้าครับด้านทิศใต้นะมีทั้งด้านทิศใต้และด้านทิศเหนือ จะมีบันไดขึ้นทางข้างเนี่ยอันนี้ชั้นบนนะครับชั้นบน ให้ชมรอบๆชั้นบนนะ วันที่ไป เขาปิดโบสถ์นะเพราะว่ามีวัตถุมงคล แล้วเตรียมของไว้ในที่นั้นก็เลยเข้าไปไม่ได้เอาไว้ไปเข้าวันงานนะครับ นี่ถ่ายด้านบนนะ ชั้นบน อันนี้ บันไดพญานาค ด้านทิศเหนือนะฮะ ด้านทิศตะวันออกไม่มีนะครับขึ้นทางข้าง ข้างใต้กับ ด้านทิศใต้กับด้านเหนือนะ นี่ก็คือลูกนิมิตนะฮะ ลูกนิมิต ทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือ นี่พญานาคนะฮะ ใช่พญานาคในนิมิตหรือไม่ ท่านใดไปสัมผัสได้ก็ไปสัมผัสนะครับผมจะเป็นพญานาคที่ ผมนิมิตหรือไม่ อันนี้คือบันได ทางเหนือนะ อันนี้จะเป็น ด้านหน้านะถ่ายข้างล่างนะ ให้ชมลายนะชมลาย ชมลายชมความสวยงาม นี่ ลูกนิมิตด้านทิศตะวันออก ด้านทิศตะวันออกจะเป็นอย่างนี้นะมีบันไดนาค ซ้ายขวาขึ้นไป นี่คือ อุโบสถวัดวังกระทุ่มนะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นพลังพญานาคเดี๋ยวผมตามหาก่อนไปสอบถามพระและชาวบ้านนะ เขาบอกว่า มีศาลพญานาค อยู่ที่ทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านนะของวัดนะ ผมก็ตามมาเจอ ศาลปู่ ตรงนี้นะฮะอยู่ใกล้ คลองวังกระทุ่มนะฮะ ชาวบ้าน ที่ผมถามนะหลายคนบอกว่า ก่อนประมาณ10 กว่าปีนะ มีผู้สัมผัสพลังต่างๆของ พญานาคนะ แล้วก็มาตั้งศาลให้ครับ มีคนมีโชคมีลาภนะนี่เป็นความ เชื่อส่วนตัวนะครับผมอันนี้คลองวังกระทุ่มนะ เมื่อก่อนโด่งดังมากนะ10 กว่าปีก่อนโควิดนู้น บริเวณนี้จะเป็นวัดเก่า วัดวังกระทุ่มเก่านะตอนนี้ทำเป็นลานตากข้าวแล้ว วัดเมื่อจะฝังลูกนิมิตนี้จะเป็นวัด ใหม่นะย้ายจากตรงนี้ไปนะ ย้ายไป ใกล้ๆถนนพหลโยธินนะ ไปอยู่ติดถนนนะตรงนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะ
เกิดมาก็
ทิศตะวัน ตกของวัด
เห็นไม่ได้ไม่เคยเห็นอะไรเนี่ย
เมื่อก่อนนี้เคยเห็นวัดไหมฮะ
เราเห็นว่า
เห็น
พญานาคนี่มันเพิ่งขึ้นเมื่อเขา ลาดปูนเนี่ย
มาคราชปูเนี่ย
อืม
4-5 ปี ปีนี้
โอ้ อยู่ต่อที่7-8 ปีแล้วนะ
ปีแล้วล่ะ
ก่อนโควิดไหม
ก่อน
ถ้าก่อนโควิดเรา10 ปี
ก่อนเขาอีก
อืม
ผู้ใหญ่เก่าท่านแล้วผู้ใหญ่กิจมั่งอ่ะ
อ๋อ
มีผู้ใหญ่นี้ก็เป็นมากี่ปี
ตอน
ผมจะปลดเกษียณอยู่แล้วเนี่ย
อืม ตอนนี้มาถามชาวบ้านนะใกล้ๆวัดเก่าเมื่อก่อนวัดเป็นวัดใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ เมื่อก่อนยากจนไม่มีวัดใหญ่วัด
เป็น
น้อย
นานยังครับวัดนี้นานยัง
นานเนี่ยมัน200 ปี
โอ้200 ปี
หรือ100 กว่าปีเลยไป ผมก็70 กว่าแล้วก็เป็นเด็กน้อย
โอ้ ทันใช่ไหม
ฐานแบบไปเรียน7 ขวบอะไรเงี้ย
โอ้แสดงว่ามีตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
ตายาย
เมื่อก่อนมันเป็นวัดนี้มันเป็น มุงด้วยอะไรฮะ ประมาณที่เห็น
ก็สังกะสีเลยนะแต่แรกก็คงเป็นแตกแล้วนะ
อืม
อย่างหา แต่หลังคนนั้นเขาจะพอเด็กขวบถึงมาเข้าโรงเรียนเขาก็ย้ายโรงเรียนไปก่อน
โอ้ตอนแรกมีโรงเรียนอยู่ตรงนี้
โรงเรียน แล้วก็เขาย้ายไปกันที่ทางวัดเป็นที่เก่าโรงแข็งเนี่ย
อืม
ปู่แหละยกให้วัด ปู่ผมเองเนี่ย
ครับ
ยกให้วัดที่วัด ไอ้ ทางลงแข็งบ้านหมีไอ้นายเจริญบุญเจริญน่ะ
อ๋ออ๋อ
มาซื้อ ที่หนาเขาให้วัดตรงนี้
อ๋อถวายวัด
เลยเขาเอาทำลงน้ำแข็ง ทำน้ำแข็งเอง ทีนี้ก็เขาก็ไหวอย่างนี้ก็ขายเขาก็ไม่ขายลงแข็งที่ต่อวัดที่แล้วแทง
แทงเก่าอะ
แทนเก่าลงแข็งเนี่ย
เขาก็ไม่เลยไม่ทำเขาก็ไม่จะวัดจะขอซื้อเขาก็ไม่ขาย
อืม
เขาบอกว่า
แล้วพวกวันนี้ทำไม่ดีไปลักของเขาด้วยลักสัตว์เขา
ตรงนี้ก็เรียกห้วยอะไรครับ
ก็ของมันก็ทุ่มเลย
คลองวังกระทุ่มเนาะ เมื่อก่อนคงเป็นห้วยอะเนาะ
ก็ มันไม่หลอกเป็นอย่างนี้มันก็เป็นทางนั้นก็แคบข้ามได้เลยแต่น้ำก็ไม่ขาดนะแต่หนึ่ง
มันไหลไปไหนวังกระเบียน
วังเวียนออกก้นนะวัง จันทร์อะไรไปอย่างเงี้ย
ตรงนี้
ไปลงนกพับลงพับก็ไป
ครับ เคยเห็นพญานาคไหมครับ
ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ที่ว่าเขาลาดปูนเนี่ยที่เขามาดูกันเต็มเนี่ย
อ๋อ
ทางศาล
เป็นรอย
เห็นเป็นรอยเลย
เป็นรอยเลยแล้ว
ปูนใหม่เขาลาดใหม่ทีนี้เขาพักก่อนกลางวันเนี่ย
ตอนเช้าเขาไปดูว่าปูนแห้งไม่แห้งมันจะขึ้นวังเลย
เหรอ
เขาบอกว่าทำดีก็ดีทำไม่ดีอะไรนะเขาก็
อืม
ที่เขาหมอเขามานั่น แค่นั้นแหละ
ต่างผงอะไร
ถ้าทำดีก็จะดี
ที่นี้ยังเป็นที่วัดอยู่
อันนี้ไม่ใช่
เขาเป็นที่สาธารณะมั้งเป็นวังเป่าอ่ะ วัด
อืม
แล้วเขามาลาดปูในชาวบ้านแบบ ที่ตากเข้าอ่ะ
ครับครับ
ลานตากเข้าก็
หน้ามัน
ชื่อ
ตรงโน้นพอดี ไง ไอ้นี่เนี่ยขึ้นระหว่างเนี่ย ระหว่างที่จะไปศาลนั่นน่ะ ขึ้นวังแล้ว
ตรงจักรยานตรงจักรยานไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มาตรงหน้าคล้ายๆหน้าศาลเนี่ย
โอ้โห
เบี่ยงหน่อยเดียว
อืม
เป็นรอย
โอ้โหเขามาดูกันเต็มหมด ใครเราจะมาเขียนเช้ามืด ก็ใหญ่อยู่ใหญ่แบบพญานาคแหละก็ใหญ่อยู่แหละ
อืม
เป็นรอยตีนตีนมันไม่ เอ้าเขามีถูก
เออเขาถูกกัน
อืม
ผมคนบ้าๆบอๆ <laughs> อันนี้ที่เขาไม่ถือนะ